พี่พึกครับ
สวัสดีครับผมนัทกรชัยครับผม
สวัสดีครับป๋าเลครับผมธเนศสวัสดีกุลครับ
สวัสดีครับทอมมี่สิริโชคครับ
ครับผมสวัสดีครับผมมาร์คศิวัฒน์ครับ
พี่โทมี่ทำไมผมสั้นแล้วนะครับเมื่อกี้ยังเห็นผมยาวอยู่เลยใน trailer ครับ
อะไรนะฮะ
ผมยังเห็นคุณผมยาวใน trailer คุณได้ดูยัง
เอาพี่โบก
สวัสดีครับพวกเรา BE MY BOYFRIENDS 2ครับ ปรบมือดังๆหน่อยเลยครับผมเงียบกริบ
เนื่องด้วยก่อนที่เราจะมาทำเพลงทำคอนเสิร์ตด้วยกันเนี่ยเรามีซีรีส์กันด้วยทำให้เราต้องเจอกันทุกวันทุกวันเป็นเดือนอะไรอย่างนี้มันก็เลยสนิทกันเร็วครับผมแล้วก็ปีนี้เรามีโปรเจกต์จะปล่อยกันเยอะด้วยไง
งั้นแสดงว่าทั้ง 6 หนุ่มนี้ก่อนหน้าที่จะเป็น Be My Boyfriend 2
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันแถลงข่าวของพวกเรานะครับในคอนเสิร์ตเนาะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ Be My Boyfriend 2 ครับผมก็มีแฟนๆมีพี่ๆสื่อมวลชนมาให้ความสนใจกันเยอะๆมากครับสำหรับวันนี้แล้วพวกเราก็ตื่นเต้นมากด้วยตื่นเต้นมากด้วยเหมือนกันเพราะว่า ห่างเวทีไปนานเหมือนกันนะ
ใช่ครับเวทีไปนานแล้วก็เรามีเซอร์ไพรส์อะไรหลายอย่างเลยมีซีรีส์ด้วยนะครับผมมีโปรเจกต์เพลงแบบ sub-unit ด้วยเพลงอยากจะบอกว่าคือโปรเจกต์เนี้ย Be My Boyfriend 2เนี่ยคือเขาบิวเพลงมาแบบว่าสร้างเพลงใหม่ให้เพื่อพวกเราเลย
ใช่
ครับผม เนี่ยก็พูดไม่ถูกไม่ถูก
จริงตื่นเต้นยังตื่นเต้นไม่หายเลยครับผม
โปรเจกต์นี้เยอะมากทำเพลงก่อน มีเขามีการแบ่ง unit อย่างชัดเจนยังไงคะมีเพลงอะไรบ้าง
ก็จะมีในโปรเจกต์นี้นะครับผมจะมีทั้งหมด 4 เพลงด้วยกัน ก็เพลงแรกจะเป็นเพลงรวมนะครับผมก็คือเพลงช็อกโกแลตที่ปล่อยมาแล้วก็ ตอนนี้มี MV แล้วด้วยครับผมก็ตอนนี้ มีคนเข้าชม 2 ล้านวิวก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่สนับสนุนพวกเราเนาะแล้วก็จะมีเพลงเพลงรวมอีกเพลงหนึ่งที่เพิ่งปล่อยไปวันนี้เลยก็คือ I Will Be Your Boyfriend
ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็อย่าลืมเข้าไปช่วยปั่นวิวเข้าไปฟังได้นะครับผมแล้วก็อีก 2 เพลงนะครับผมเป็นเพลง Overtime กับ In My Room ครับผมก็จะแยกเป็น 2 unit ด้วยกันใช่ก็คือ 3 3 ก็คือของ In My Room เนี่ยก็จะมีบุญมีน้องมาร์คแล้วก็จะมีทะเลครับผมส่วน Overtime นะครับผมก็จะมีตับลึกมีพี่คชาแล้วก็มีทอมมี่ครับใช่ครับ
อันนี้แบ่งแยกจากอะไรคะ
อายุครับ
อายุอายุแล้วครับ
ต้องอายุแล้วแหละ
มาบอกว่าอายุก็อายุแล้วครับ
ยังเนียนได้อยู่นะเนี่ย
นอกจากเพลงแล้วก็ยังมีเป็นซีรีส์
ใช่
เป็นหนังผีเนาะเป็นซีรีส์ผี
เป็น comedy
มัน comedy ครับ
comedy แล้วเป็นผีไหม
จริงๆมันมีทุกอารมณ์เลยฮะมีแบบ comedy แล้วก็เป็นผีหลอนๆด้วย
ดราม่า
ดราม่าด้วยแล้วก็มีเรื่องของมิตรภาพของกลุ่ม
ใช่ครับ
ครับผม
ดูจากตัวอย่างไม่น่า
ไม่อยาก spoil
ไปดูข้างใน
เรียกว่าครบทุกรสชาติ
ทุกรสชาติแน่นอน
อ่ะอย่างสุดท้ายบอกว่ามีเป็นคอนเสิร์ตด้วย
ครับผม
ค่ะอันนี้ยังไงบ้าง
ก็สำหรับคอนเสิร์ตปีนี้ก็จะมีเหมือนกันครับ จะจัดขึ้นในวันที่ 2 กรกฎาคมครับ แต่เราจะเปิดขายบัตรกันในวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายนที่จะถึงนี้แล้วครับผม ก็สามารถจองบัตรกันได้ที่ www.thednd.com ครับ
ใช่ครับ
เวลา 10 โมงตรงใช่ไหมครับ
ใช่ 10 โมงตรง
ใช่ก็ซึ่งในคอนเสิร์ตนะครับผมก็จะมีโชว์หลาย ๆ อย่างที่แบบ
ใช่ครับ
มีโชว์เดี่ยวของพวกเราด้วยใช่แล้วก็โชว์กลุ่มนะครับผมแล้วก็จะเป็น
ใช่
special show ที่แบบเรายังไม่บอกดีกว่าว่าคืออะไรใช่
แต่ทุกโชว์พวกเราเตรียมตัวมาแล้วสนุกแน่นอนครับ
ใช่
และนอกจากพวกเราก็จะมีแขกรับเชิญมาในคอนเสิร์ตอีกครับผม ซึ่ง
เฮ้ยใครอ่ะ
special มากเพราะพวกเราก็ยังไม่รู้ ทีมงานเตรียมมาเซอร์ไพรส์คนดูเซอร์ไพรส์เราด้วย
แต่ไม่รู้ว่าคือใครเหมือนกัน
เราก็ลุ้น
พี่ทอมเขามีอะไรอยากจะพูดด้วยกับ
ครับ
อ่ะทอม
ก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับมาดูกันเยอะๆด้วยนะฮะช่วยงานเห็นผมไม่พูดเลย
อ่ะพี่ทอมติดตามข่าวสารทั้งหมดทั้งมวลของ Be My Boyfriend ได้ที่ไหนบ้าง
ครับผมก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel นะครับ The DND TH นะครับผมสามารถติดตามมาได้เลยนะครับ
สำหรับใครที่อยากดูซีรีส์เมื่อกี้บอกไปยังขายไปยังว่าต้องทำอะไรนะ
ก็สำหรับ
สมาชิก
ใครนะครับผมที่อยากดูซีรีส์นะครับผม Rose in the House ของเรา Be My Boyfriend 2 นะครับก็สามารถนะครับผมเข้าไปสมัครสมาชิกนะครับผมได้ที่YouTube ของ The DND ครับผมก็กดจอยเข้าไปสมัครสมาชิกเพียงแค่ 65 บาทเท่านั้น
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าถูกมากๆครับ
ใช่ครับผมที่สำคัญคือพรุ่งนี้ถ้าใครที่เป็น member จะได้มีเขาเรียกว่าอะไรอะ
Special Content
Exclusive ใช่ครับผมให้ดูนะครับผมก็อย่าลืมสมัครกันเยอะๆนะครับ
ต้องสมัครเลยตอนนี้
อะไรนะครับ
ใครถามอะไรนะอ่ะงั้นต้องสมัครเลยตอนนี้เนาะ
ใช่
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่
ใช่ครับ
เราไปสมัครวันนี้เลย
ใช่ครับ
ดูเลย3 ทุ่มนะครับ ช่วยกันปั่นวิวด้วยนะครับ เป็นเพลงที่น่ารักน่ารักมากๆที่จริงเพลงนี้มันจริงๆอะพีโรสเป็นตัวแทนแฟนคลับ
ใช่
ใช่เพลงนี้ก็จะมอบให้แฟนคลับทุกคน
ใช่ครับ
ฝากสนับสนุนด้วยครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เท่ๆก่อนใช่ไหม
เท่หรือนิ่งเท่หรือยิ้ม
เอาเท่หรือตลกครับ
เอานิ่งๆก่อน
เอานิ่ง
เอาเท่ก่อนแล้วกัน
ครับ
ตลกยังไงอ่ะนี่ไงท่าทอมมี่ไง
ๆคืออะไร
ครับผม
ส้ม
ยำส้มเหรอทุกคน
หืม